หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ตายอย่างไรดี เมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายแล้ว ขณะที่ถึงเวลาต้องตายจริงๆ ก็จงตายให้สง่างาม ตายให้สมภาคภูมิ ตายอย่างเตรียมพร้อม ไม่ตายด้วยความห่วงหรือความกลัว เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะตายดีหรือตายไม่ดีนั้น สำคัญตรงวาระสุดท้าย คนรู้จักกัน ซึ่งเป็นโรคชราที่รักษาไม่หายรายหนึ่ง เขาเขียนจดหมายพกติดตัวไว้เสมอว่า หากมีคนพบเขาในอาการใกล้ตาย ขอให้เขาได้มีโอกาสตายอย่างสง่างาม อย่าได้พาไปโรงพยาบาล เพราะไม่ต้องการยื้อร่างกาย ซึ่งทุกอย่างเสื่อมไปหมดแล้วไว้อีก ไม่ต้องการตายท่ามกลางสายระยงระยาง และตายไปกับจิตที่เป็นทุกข์ เพราะเครื่องช่วยชีวิตเหล่านั้น แต่ต้องการจะตายอย่างสงบสุข และเรียบง่ายอยู่ที่บ้านมากกว่า ผมก็คิดอย่างนี้เช่นกัน ถึงเวลาจะตายต้องตายอย่างสง่างาม เพราะเมื่อร่างกายแก่ชราใช้การไม่ได้แล้ว เราควรปล่อยให้เป็นไปตามวิถีธรรมชาติ ไม่ควรพยายามเหนี่ยวรั้งเอาไว้ สู้ไปหาร่างใหม่ที่มีสภาพดีใช้จะดีกว่า เหมือนรถเก่า เมื่อวิ่งไม่ได้แล้ว ก็ต้องปล่อยทิ้ง การจะช่วยคนที่กำลังจะตายนั้นต้องระวัง เพราะเราไม่รู้ว่าขณะนั้นสภาวะจิตเขาเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ปกติชอบเข้าวัดทำบุญฟังธรรม ถือศีลอยู่แล้ว อย่างนี้ไม่ต้องช่วย เพราะเขาสามารถไปดีด้วยตัวเองได้อยู่แล้ว ทางที่ดีคนกำลังจะตาย เราอย่าเข้าไปยุ่งเป็นดีที่สุด เพราะการเข้าไปรบกวน นำเรื่องไม่ดีไปให้เขา หรือการร้องไห้ให้เขาเห็น จะทำให้จิตของเขาไม่สงบ เศร้าหมอง และขุ่นมัว หากเกิดกิเลสตัณหาอุปทานขึ้นในจิตดวงสุดท้าย ก่อนออกจากร่างแล้วก็ อบายภูมิเป็นที่หมายอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงควรพยายามให้เขามีโอกาสตายอย่างสงบและสง่างามที่สุด การทำจิตให้สงบก่อนตายนั้น สามารถทำได้หลายทาง ไม่ว่าจะฟังเทปธรรมะ เจริญภาวนา สวดมนต์ หรือแม้แต่ฟังเพลงคลาสสิก หรือเพลงประเภท Music for Meditation จริงๆแล้วจะทำอย่างไรก็ได้ ขอเพียงให้จิตสงบและมีสติ แล้วปัญญาจะเกิด ทำให้พร้อมจะระลึกถึงความดีที่เคยทำไว้ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม